เจริญพร วันนี้ลูกเณรกับพระอาจารย์ก็ จะเข้าถ้ำสวดมนต์กัน เพราะว่า วันนี้ลูกเณรนะก็จะสวดมนต์กัน นะอันนู้นก็ถ่ายภาพก็เป็นช่างภาพ เอาละ เดี๋ยวจะพาเณรสวดมนต์กัน นี่ บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนโยมนะ อ่ะลูกเณรถือไว้ เดี๋ยวจะพา วันนี้มีสามเณรห้าท่านนะก็ จะพาปฏิบัติธรรม ก็ โยมก็ที่ร่วมมาเป็นเจ้าภาพก็ดูแลสามเณรซื้อขนมซื้อน้ำปานะ ถวายสามเณรในเวลากลางวันนะโยมนะ อ่า วันนี้ก็พาเณรไปทัศนศึกษา นอกสถานที่มา เดี๋ยวเราไปดูในถ้ำกันนะโยมนะว่าเป็นยังไง อ่า ในถ้ำก็จะประมาณนี้โยมนะ
ไม่เข้าทางนั้น
มันก็จะเหมือนแบบรายการ ล่าท้าอะไรสักอย่าง แต่ว่าวันนี้เรามาเพื่อที่จะ มาปฏิบัติธรรมนะ วันนี้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับอ่ะ อ่าหานะ วันนี้ นี่คือถ้ำครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในด้วยว่าถ้ำนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เอาลูกเณรเดินมาเงียบๆลูก นี่ครับ นี่จะเป็นถ้ำเทพนิมิตครับ พื้นที่จะกว้างมาก จะมีค้างคาวเยอะมากครับที่นี่ ค้างคาวเขาจะเยอะมากเลยนะครับ ก็จะมีหิน ที่คนเก่าๆโบราณนี่เขาเอามาวางเป็นที่สักการะ อันนี้เราก็ มา มาแรกๆก็จะทำการจุดธูปจุดเทียน บูชาสิ่งสักการะ แล้วก็จะพาน้องๆสามเณรนั่งกรรมฐาน รู้สึกเป็นไงเณร ดีไหมวันนี้ดีไหมครับ ดีไหม
ดีครับ
อ่านะ ดีไหมลูก
ดีครับ
ดีไหม
ดีครับ ดีครับ
ดีไหมลูก ดีไหม
ดีครับ
อ่าวันนี้ก็เรามาเอาบุญนะ วันนี้พามาจากจังหวัดสระบุรีนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มีเทียนล้อมรอบนะ มีเทียนล้อมรอบด้วยเห็นไหม นะ มีเทียนล้อมรอบด้วย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่พาน้องๆเข้ามาปฏิบัติธรรม อ่า วันนี้ก็อาจารย์มหาท่านก็ นำมา พระอาจารย์ก็นำน้องๆสามเณรมา อ่า เพราะว่าบางทีการบวชของเราเนี่ยเราก็ต้อง อ่า เราก็ต้อง ฝึกกายฝึกใจนะ เดี๋ยวจะพาน้องๆสามเณรที่สวดมนต์นะครับ ตอนนี้ก็น้องเนก็อยู่ไปนะฮะ อ่า อยู่อาจจะมืดนิดนึงนะ แต่เราก็จุดแสงประทีปนะครับนะ จุดแสงประทีป เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในด้วยโยมว่าด้านในเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ก็ อ่า เดี๋ยวพระอาจารย์ขออนุญาตอาเณรเอาหลอดไฟให้พระอาจารย์ก่อนนะ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะ แขวนขออนุญาตนะ แล้วก็ จะให้แสงลงมา ประมาณนี้ อ่า หุย สวยและมีมนต์ขลังมากเลยอ่ะ เออ ขออนุญาตเอาแฝงตรงไหนดีนะ เออ ขออนุญาต ขออนุญาตเอาแฝงตรงไหนดี เออ ตรงสังกะสีได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่ะสังกะสีได้ไหมนะ เออได้พอดีเลยโอ้ หุ้ยเนนแจ๋วเลยอะ เออเห็นไหมวันนี้เราจะแผ่เมตตาให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาข้าปู่ฤาษีนะครับ ส่วนตรงนู้นเดี๋ยวพระอาจารย์หลังจากที่จะสวดมนต์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่า เป็นอย่างไรบ้างภายในนะ ก็ให้เนนได้ร่วมกันเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะ ร่วมสวดมนต์ภาวนาด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรูปหลวงพ่อเจ้าวาดเก่าครับที่ท่านได้มรณภาพที่นี่แล้วก็ เราก็มีโอกาสนะก็มาพักที่นี่ก็ เนนก็บวชแล้วก็มีการสวดมนต์กรวดน้ำแผ่เมตตาเดี๋ยวก็วันนี้ก็ เราทำการสวดมนต์ภาวนาจิตนะฝึกเนนฝึกกำลังใจให้เนนด้วยนะครับ เอ่อตอนนี้อาจารย์อาจารย์มหาพร้อมยังครับ มาตรงไหนดีเอ่ยผมผมนั่งตรงไหนครับอาจารย์ ตรงนี้นะอ่า นะครับก็ให้ดู นะตอนนี้ผมก็มาตรงนี้แล้วนะครับ อ่าตรงนี้อาจจะแสงอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ตรงตรงนี้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเอาหลอดไฟมาหน่อยลูกเนตั้งใจนะลูก อืม นะครับ โอ้แสงสวยเออแสงข้างบนโอ้ นี่นี่นี่เห็นไหมฮะอ๋อ โอ้แสงธรรมเลยจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหเห็นไหม วันนี้เจริญจิตตภาวนาสวดมนต์ให้สามเณรสวดมนต์ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะครับ ขออนุญาตนะจ๊ะ เอาละนะ ขออนุญาตนะครับ เทปที่อาจจะยาวหน่อยนึง นะแล้วก็ภาวนา เดี๋ยวตั้งขากล้องก่อนนะครับ อืม ฮึบฮึบ ลูกเนรนั่งคุกเข่านะ เอาแล้วนะครับ
ไอไอ ชื่อของโยม
เออลูกโอ๊ตลูกโอ๊ตเดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาให้กับชื่อเจ้าภาพด้วยนะอ่า ไปเอา ซองที่อยู่ในที่เขียนรายชื่ออยู่ตรงนู้นอ่ะ ที่อยู่ในย่ามพระอาจารย์มาให้หน่อย
ไหน
เทียน เทียนปักแล้วเอาปักได้แล้วครับอ่ะ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
จะสวดมนต์นะ
นะ
แผ่เมตตา
เอากลับ อันนี้ เอานะ ครบครบครบทุกคนนะลูก ครบไหมครบนะ ลูกเรียนครบไหม เออพอละ เออ จะ
ริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา อวิคิตจิตา ปริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจะรูเป กิริสิขรตเต จันทลิเค วิมา เน ทิเปรัตเทจะคาเมตรุวนา คหะเนเขหวัทุมหิเขต เต ภูมาจายันตุเทวาชละทลา วิสะเมยาคคานทัปนา คาน ติทันตาสันติเกยังมุนิ วรวัจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อะยัมพะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเท
ปัตเวสัญจตวาตสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเต ธัมมาจะสังฆัญจะอาทเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหัน
ตวาสา
เพอุปัทเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเท
ปัญจปัญ
ยาสัญจะจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเต
สังธรรมัน
จะสังฆัญญาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัทเวอเน
กาอัน
ตรายาภิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเท
นโว
อลสเตอา